สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะทำไมบางคนเหมือนสร้างธุรกิจสร้างความมั่งคั่งได้เรื่อย ๆ เลย แต่ทำไมหลาย ๆ คนเหมือนยังย่ำอยู่ที่เดิม มันมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าในการสร้างธุรกิจให้มันเอ่อประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู เราจะมาสกัดเอาแก่นความรู้จากบทสนทนาที่ผมว่าเข้มข้นมากนะ ในรายการ The Diary of a ซี อี โอ ครับ เขาเชิญผู้ประกอบการที่แบบแถวหน้าเลย สาม คน มี Codie Sanchez Alex Hormozi แล้วก็ Daniel Priestley
อือหือ ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีมุมมองมีแนวทางที่แบบต่างกัน แต่น่าสนใจมาก ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนเราได้แอบฟังวงในเขาคุยกันเลยนะเนี่ย เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือกลั่นเอาไอเดีย เอากลยุทธ์ที่มันจับต้องได้ เอาไปใช้ได้จริง ตั้งแต่แบบ step แรกเลยมองหาโอกาสยังไง ไปจนถึงเรื่องตั้งราคา สร้างตัวตน การนำเสนอ แล้วก็เอ่อวิธีคิดที่จำเป็นมากๆสำหรับคนที่สนใจเรื่องธุรกิจไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มหรือว่าอยากจะโตไปอีกขั้นน่ะนะคะ
ครับ เตรียมเจอแนวคิดที่อาจจะแบบท้าทายความเชื่อเดิมๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเทคนิคที่ผมว่าเอาไปปรับใช้ได้เลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลยดีไหมคะ คือหลายคนมีความคิดมีไอเดียอยากทำธุรกิจแหละ แต่แบบไม่แน่ใจไงว่าไอเดียเรามันดีพอไหม มันจะรอดหรือเปล่า มันมีวิธีประเมินเบื้องต้นที่มันเอ่อชัดเจนจับต้องได้บ้างไหมคะ
มี framework หนึ่งที่น่าสนใจมากครับ มาจาก Codie Sanchez เขาเรียกว่า MOAT เอาไว้ประเมินว่าธุรกิจเนี้ยน่าสนใจลงทุนไหมนะครับ ตัว M แรกเนี่ยคือ Margin หรือกำไร ต้องดูที่กำไรสุทธิเลยนะ ไม่ใช่แค่รายได้ เขาบอกว่าควรตั้งเป้าให้เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ค่ะค่ะกำไรสุทธิไม่ใช่แค่ยอดขายเยอะ
ใช่ครับ ตัว O คือ operations คือธุรกิจเนี้ยมันขยายสเกลได้จริงไหม หรือสุดท้ายเราทำเองหมด กลายเป็นแค่งานฟรีแลนซ์ไม่ใช่เจ้าของกิจการที่แท้จริง
ๆ อือหือ จุดนี้สำคัญเลยนะคะ ต้องแยกให้ออกเลยระหว่าง เป็นเจ้าของธุรกิจจริง ๆ กับการสร้างงานให้ตัวเองทำไปเรื่อย
ถูกต้องครับ ต่อมา A คือ advantage หรือความได้เปรียบ เรามีอะไรเหนือคู่แข่งบ้างล่ะ เช่น ช่องทางจำหน่ายที่เรามีอยู่แล้ว หรือโซเชียลมีเดียเราแข็งแรง หรือเรามีประสบการณ์เฉพาะด้านมากๆ
ๆ ค่ะ
ส่วนตัวสุดท้าย T คือ แทม หรือ Total Addressable Market ขนาดตลาดโดยรวมมันใหญ่พอไหม ซึ่งอันนี้เขาก็ย้ำนะว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นตลาดระดับพันล้านเสมอไป ตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market ที่มันเหมาะสมกับเรา ก็อาจจะดีมาก ๆ แล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าไอเดียธุรกิจเราผ่านเกณฑ์ MOAT นี้มีคะแนนไหมคะ
มีครับ เขาให้คะแนนแต่ละข้อ หนึ่งถึงสิบ เลย รวมกัน สี่ ข้อ ถ้าได้มากกว่า สามสิบ คะแนนขึ้นไป ถือว่าดี น่าลงทุน ถ้าอยู่ช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ คะแนน อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบางอย่าง
อือหือ
แต่ถ้าน้อยกว่า ยี่สิบ เนี่ย เขาบอกว่าควรเลี่ยงหรือไม่ก็ต้องกลับไปคิดใหม่เลยครับ
โห เป็นกรอบที่ชัดเจนดีจังเลยค่ะ แล้วมีมุมมองจากคนอื่นอีกไหมคะ
มีครับ Daniel Priestley เสนออีกมุมหนึ่ง เป็น framework ชื่อ Pain Money Passion Pain เนี่ยคือเรากำลังแก้ปัญหาที่มันวัดผลได้จริงไหม ปัญหาที่ลูกค้าแบบยอมจ่ายเงินเพื่อแก้จริง ๆ หรือเปล่า
อ่าฮะ ปัญหาที่มันจี๊ดพอ
ใช่ครับ Money คือกลุ่มเป้าหมายที่เราเล็งไว้เนี่ยเขามีกำลังซื้อไหม อันเนี้ย Daniel แนะนำให้เน้นกลุ่ม top สิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดเลยนะ เพราะเขามองว่ากลุ่มนี้ครองกำลังซื้อส่วนใหญ่ คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งตลาดเลย
โห เน้นกลุ่มบนไปเลย แล้ว passion ล่ะคะ อันนี้คือความชอบความสุขในการทำหรือเปล่า
เอ่อไม่เชิงว่าเป็นความสุขซะทีเดียวนะครับเดนิเอลบอกว่ามันคือ willingness to suffer มากกว่า คือความเต็มใจที่เราจะอดทน จะลำบาก จะฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อธุรกิจนี้ ไม่ใช่แค่ความชอบผิวเผิน แบบทำแล้วสนุกจังอะไรแบบนั้น
โอ้โห ลึกซึ้งมากกว่าที่เราคิดนะคะ ไม่ใช่แค่ทำสิ่งที่รักเฉยๆ แล้วของ Alex Hormozi ล่ะคะ เห็นว่ามีมุมมองคล้ายๆกัน
ใช่ครับ Alex เสนอ Pain Passion Profession Pain ก็คล้ายๆกันคือปัญหาที่เราเคยเจอ แล้วเราแก้ได้สำเร็จมาแล้ว Passion ก็คือสิ่งที่เราแบบรักสนใจเป็นพิเศษ อาจจะเป็นงานอดิเรกก็ได้ ส่วน Profession เนี่ยคือการต่อยอดจากอาชีพเดิมที่เราทำอยู่แล้ว
อ๋อ อย่างเช่น
เช่นสมมุติเราเป็นพนักงานบัญชี แล้วออกมาเป็นที่ปรึกษาบัญชีอิสระ อันนี้อเล็กซ์บอกว่าง่ายสุดเลย เพราะเรามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วไง แค่ไปเรียนรู้เรื่องการตลาดการขายเพิ่มอีกหน่อย
ฟังดูเหมือนว่าถึงจะมีกรอบคิดต่างกันนิดหน่อย แต่หัวใจสำคัญที่ทุกคนเน้นเหมือนกันเลยก็คือ ต้องแก้ปัญหาที่มันจับต้องได้จริง pain แล้วก็ต้องมีจุดแข็งหรือความได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำไร margin ประสบการณ์เดิม profession หรือความทุ่มเทแบบสุดๆ passion นะคะ
ถูกต้องเลยครับ และในยุคนี้ Daniel Priestley ก็ย้ำมาก ๆ ว่า เอ ไอ เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างเลย เขาบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วที่เราจะกลับมาทบทวนธุรกิจเดิม หรือหาช่องทางใหม่ ๆ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น case study ที่เคยทำความรู้เครือข่าย หรือแม้แต่ชื่อเสียงที่เราสร้างมา
โห การหาไอเดียธุรกิจที่ใช่นี่มันมีหลักการมากกว่าแค่ทำสิ่งที่รักจริง ๆ นะคะ ทีนี้พอเจอไอเดียแล้วเรื่องต่อมาที่หลายคนกังวลมากๆเลยคือ การตั้งราคานี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่จะกลัว กลัวตั้งแพงแล้วไม่มีใครซื้อ ก็เลยเริ่มแบบถูกๆไว้ก่อนปลอดภัยดี
ครับ ซึ่งนั่นอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีที่สุดเสมอไปนะ ทั้ง สาม คนในรายการนี้ค่อนข้างเห็นตรงกันเลยว่า การเจาะกลุ่มลูกค้าระดับบน หรือที่เรียกว่า high value clients ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
จริงเหรอคะ มันไม่น่าจะยากกว่าเหรอคะ การขายของแพงให้คนรวยเนี่ย
อาจจะดูยากตอนแรกครับ แต่ข้อดีมันเยอะกว่า คือเราสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าด้วยความพยายามเท่าเดิม Alex Hormozi ยกตัวอย่างบริษัท ซี อาร์ โอ ที่ช่วยเพิ่มยอดขาย สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเขาไปทำให้ธุรกิจที่มียอดขาย หนึ่ง ล้านเหรียญ ผลงานที่สร้างคือ หนึ่งแสนเหรียญใช่ไหมครับ แต่ถ้าเขาไปทำให้ธุรกิจร้อยล้านเหรียญด้วยงานเท่าเดิมเลยนะ ผลงานที่สร้างคือ สิบ ล้านเหรียญ มูลค่ามันต่างกันเยอะมาก
อือหือ เห็นภาพชัดเลย
หรืออย่างโคดี้แซนเชสเขาเล่าเรื่องบริษัทตรวจบ้าน ที่เกือบเจ๊ง เพราะไปแข่งราคาถูกสู้ไม่ไหว พอลองเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย มาเน้นตลาด Luxury Home Inspections เท่านั้น ปรากฏว่ารอดครับ แถมกำไรดีขึ้นเยอะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มคนเลย
ว้าว คือใช้ทักษะเดิมความสามารถเดิม แต่แค่เปลี่ยนไปอยู่ในตลาดที่เขาให้มูลค่าสูงกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปเล่นเกมสงครามราคาหรือ volume game ที่มันเหนื่อยกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เรื่องจิตวิทยาการตั้งราคาก็น่าสนใจนะ คือเราต้องเอาชนะความกลัวการถูกปฏิเสธให้ได้ อย่าตั้งราคาจากเงินในกระเป๋าตัวเอง หรือคิดว่าถ้าเป็นฉัน ฉันไม่ซื้อราคานี้หรอก Alex Hormozi ให้เกณฑ์ที่แบบโหดนิดนึงแต่ก็น่าคิดเขาบอกว่า ราคาที่เหมาะสมอาจจะทำให้เราถูกปฏิเสธประมาณ เจ็ด ใน สิบ ครั้ง
เจ็ดใน สิบ ฟังดูเยอะมากเลยนะคะ นั่นหมายความว่าเราต้องกล้าที่จะโดนปฏิเสธบ่อยมากๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาเล่าเคสตัวเองเลยว่าเคยขึ้นราคายิม สาม เท่า ลูกค้าหายไป หนึ่ง ใน สาม เลยนะ
โห
แต่รายได้รวมกลับเพิ่มขึ้น สอง เท่า แถมต้นทุนลดลงกำไรพุ่งกระฉูดเลย
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็มีเรื่องการตั้งราคาแบบ value metrics ที่โคดี้พูดถึงก็น่าสนใจ คือไม่จำเป็นต้องมีราคาเดียวสำหรับทุกคน แต่คิดราคาตามคุณค่าที่ลูกค้าได้รับจริง ๆ เช่นบริษัทซอฟต์แวร์อย่าง Typeform ที่คิดเงินตามปริมาณการใช้งาน แล้วก็จำนวนผู้ใช้ในทีม
อ๋อ ค่ะค่ะ มันก็แฟร์ดีนะคะ ใครใช้เยอะก็จ่ายเยอะ แล้ว Daniel Priestley ก็พูดถึงกลุ่มลูกค้า เก้าเปอร์เซ็นต์ที่เรียกว่า affluent niche ด้วยใช่ไหมคะ กลุ่มนี้คือยังไงนะคะ
ครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูง อาจจะยังไม่ถึง top หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีฐานะดี และที่สำคัญคือเขาซื้อด้วย passion ซื้อเพราะชอบ เพราะเห็นคุณค่า ไม่ได้มองหาของถูกที่สุดเป็นหลัก ซึ่งกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะเติบโตไปสู่ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ในอนาคต การเริ่มกับลูกค้ากลุ่มนี้เลยน่าจะดีกว่า แล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมากจากประสบการณ์ของทั้ง สาม คนเลยนะ คือลูกค้างบเยอะๆเนี่ยมักจะจัดการง่ายกว่าลูกค้างบน้อยซะอีก
จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยนึกว่าเจอเรื่องเยอะกว่าซะอีก
ครับ จากประสบการณ์ของหลายคนเขาบอกว่าลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ อย่าง Uber หรือ Coca-Cola เนี่ย บางทีอนุมัติงานง่ายกว่า คุยน้อยกว่า Founder ที่มีงบจำกัดมากๆซะอีก
ทำไมล่ะคะ
เพราะสำหรับ Founder เงินก้อนนั้น อาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขา เขาเลยต้องคิดเยอะละเอียดมากๆ แต่สำหรับองค์กรใหญ่ งบประมาณนั้นอาจจะเป็นแค่เศษเงินของเขาก็ได้ครับ
อ๋อ พอเข้าใจได้เลยค่ะ มีเหตุผล โอเค มีไอเดียแล้ว มีราคาที่ใช่แล้ว ก็ต้องทำให้คนรู้จัก ทำให้คนเชื่อมั่น ซึ่งยุคนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องการสร้างตัวตน สร้างคอนเทนต์เลยนะคะ
ถูกต้องครับ จำเป็นมากๆ โคดี้ซันเชสเล่าว่าตอนแรก ๆ ที่เธอเริ่มทำคอนเทนต์ คนก็มองแปลก ๆ นะ แบบทำอะไรเนี่ย แต่เธอมองว่า attention หรือความสนใจจากผู้คนเนี่ย คือสกุลเงินของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะ ต้องคว้ามาให้ได้
แต่เป้าหมายของการทำคอนเทนต์คงไม่ใช่แค่ยอดวิวยอดไลค์เยอะๆ อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ เป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างอิทธิพล หรือ influence Alex Hormozi มี framework ที่น่าสนใจชื่อ S P C L S คือ status หรือสถานะ คือการที่เราควบคุมทับทรัพย์ที่หายากหรือเป็นที่ต้องการได้ เช่น บาร์เทนเดอร์ในร้านดัง เขาก็มี status นะ P คือ power คือการที่สิ่งที่เราพูดหรือสอนไปเนี่ย คนเอาไปทำตามแล้วได้ผลดีจริง หรือ say do correspondence เหมือนมอร์ธาสติว r ตให้สูตรอาหารแล้วคนทำตามได้อร่อยจริง เขาก็มี power
ค่ะ
C คือ credibility หรือความน่าเชื่อถือ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก มันมาจาก proof หรือหลักฐานความสำเร็จที่จับต้องได้ และ L คือ likeness หรือความคล้ายคลึงกัน อาจจะทางกายภาพหรือทางค่านิยม ความเชื่อ ที่ทำให้คนรู้สึกเชื่อมโยงกับเราได้
ฟังดูเหมือน proof หรือหลักฐานความสำเร็จเนี่ย จะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะใน framework นี้
สำคัญมากครับ Alex Hormozi เน้นประโยคเด็ดเลยว่า do epic shit then talk about it
ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมแล้วค่อยมาเล่าเรื่องนั้น
ใช่ครับ คือต้องมีของจริงก่อน ต้องลงมือทำอะไรที่มันสุดยอดจริง ๆ แล้วค่อยเอาเรื่องนั้นมาสื่อสาร หรืออีกวิธีคือ แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่มหาศาลมาก ๆ เช่นบอกว่า ผมอ่านหนังสือ สองร้อย เล่ม เพื่อสรุปเรื่องนี้ให้คุณฟังใน ห้า นาที คนจะสนใจเพราะรู้สึกว่า โห เราทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำหรือทำไม่ได้ให้เขาแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ มีประเด็นเรื่อง attention versus intent ที่โคดี้พูดเปรียบเทียบริอาน่ากับ Drake ด้วย อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ คือคอนเทนต์ของเราอาจจะดึงดูดความสนใจ attention ได้เยอะมาก คนดูเยอะ คนแชร์เยอะ เหมือน Drake ที่เพลงดังมาก แต่คำถามคือมันนำไปสู่ความตั้งใจซื้อสินค้าหรือบริการของเราได้หรือเปล่า คอนนี่มองว่า Rihanna เนี่ย ถึงแม้อาจจะไม่ได้มี attention ในแง่ยอดสตรีมเพลง เท่า Drake ในบางช่วง แต่เธอสร้างแบรนด์ Fenty Beauty ที่แข็งแกร่งมาก คนอยากซื้อสินค้าของเธอ เธอก็เลยแปลง attention ที่มีไปเป็น intent และกลายเป็นความมั่งคั่งได้ดีกว่า Drake ในมุมมองนี้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดังอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำให้คนอยากซื้อของที่เราขายด้วย แล้วอนาคตของคอนเทนต์ล่ะคะ เขาว่ากันว่าจะเป็นยังไงต่อไป
แนวโน้มที่ทั้ง สาม คนพูดถึงคล้ายๆกันคือ มันจะเน้นไปที่ interest media มากขึ้น คือสื่อที่เจาะลึกเฉพาะกลุ่มความสนใจจริง ๆ เน้นความลึกซึ้ง depth มากกว่าความกว้าง เน้นความจริงแท้ ความดิบๆ authenticity rawness ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ แล้วก็เน้นสร้างความสัมพันธ์ relationships กับผู้ติดตาม เช่นการ live stream การทำพอดแคสต์ที่มันดูใกล้ชิดกว่า การแสดงค่านิยมที่ตรงกันออกมา จะช่วยสร้างความผูกพันได้ดีมาก ยิ่งในยุคที่ เอ ไอ ทำคอนเทนต์เกลี้ยงๆ สวยๆ ได้ง่ายขึ้น ความ raw ความไม่สมบูรณ์แบบที่เป็นมนุษย์จริง ๆ จะยิ่งมีค่า เพราะคนเริ่มไม่ค่อยไว้ใจคอนเทนต์ที่ดูประดิษฐ์เกินไปแล้วครับ
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วแบบนี้มันมีโอกาสอะไรสำหรับคนอื่น ๆ ในเรื่องคอนเทนต์ไหมคะ นอกจากเจ้าของธุรกิจเอง
มีครับ Daniel Priestley ชี้ช่องเลยว่า มีโอกาสในการเข้าไปช่วยบริหารจัดการคอนเทนต์ให้กับเจ้าของธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่ไม่มีเวลามาทำคอนเทนต์เอง คนกลุ่มนี้เขามีเรื่องราวดีๆ มีธุรกิจรองรับ มี proof อยู่แล้ว ขาดแค่คนช่วยเอามาเล่ามาจัดการให้เท่านั้นเอง
น่าสนใจมากค่ะ พอเราสร้างตัวตนสร้างความน่าเชื่อถือได้แล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการนำเสนอและการปิดการขาย ซึ่ง Daniel Priestley บอกว่ามันคือการเดินทางของการนำเสนอ หนึ่งพัน ครั้ง Journey of one thousand Pitches เลยทีเดียว ฟังดูเหนื่อยเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือทักษะที่ต้องฝึกฝนซ้ำๆ การมีframework หรือโครงสร้างการนำเสนอเข้ามาช่วยเนี่ย จะทำให้เป็นระบบมากขึ้น อาจจะลองใช้ CAPSTON หรือ Closer Framework ของ Alex Hormozi ก็ได้ อันนี้เขาลงรายละเอียดไว้เยอะเลย แต่มีเทคนิคหนึ่งที่ผมว่าพีคมาก คือพลังแห่งความเงียบที่ Alex Hormozi พูดถึงครับ
พลังแห่งความเงียบ คือยังไงคะ เงียบๆเหรอคะ
คือการที่เราหยุดเงียบไปเลยประมาณ แปด วินาที หลังจากที่เราขอให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ หรือยื่นข้อเสนอไปแล้ว เขาบอกว่าแค่เนี้ยเพิ่มโอกาสปิดการขายได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โห สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะทำไมล่ะคะ
เพราะคนส่วนใหญ่ทนความเงียบที่น่าอึดอัดไม่ไหวครับ พอเงียบไปนานๆ เขาจะรู้สึกกดดัน แล้วจะเริ่มพูดอะไรออกมาเอง หรือไม่ก็ตอบตกลงไปเลย เพื่อทำลายความเงียบนั้นครับ ต้องฝึกเลยล่ะ แล้วก็มีเทคนิคอื่นๆ อีก เช่น show don't tell คือใช้ภาพช่วยอย่าเอาแต่อธิบาย อย่างที่โคดียกตัวอย่างบริษัทจัดสวนที่เซลส์เอา iPad เปิดรูปสวนสวยๆ ของเพื่อนบ้านในละแวกนั้น ให้ลูกค้าดูเลย มันทรงพลังกว่าการมานั่งอธิบายสรรพคุณเยอะ
จริงค่ะ เห็นภาพเลย
หรือเทคนิค Pitch the Assessment ของ Daniel Priestley คือไม่ขายตรงๆ แต่เสนอให้ลูกค้าทำแบบประเมินหรือ assessment ก่อน เหมือนหมอต้องตรวจวินิจฉัยก่อนจ่ายยา มันเป็นการสร้างแรงเสียดทาน friction ขึ้นมานิดหน่อยนะ แต่ทำให้บริการของเราดูมีคุณค่า ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น ไม่ใช่ใครๆ ก็ซื้อได้ง่าย
อ๋อ ทำให้ดู Exclusive ขึ้นมาหน่อย แล้วเรื่องภาษากาย การแต่งตัว การนำเสนอตัวเองพวกนี้ก็มีผลใช่ไหมคะ
ๆ โห ครบเครื่องเลยนะคะ ทั้งเทคนิค ทั้งจิตวิทยา นอกจากทักษะเฉพาะทางพวกนี้แล้ว เรื่องของ mindset หรือวิธีคิด กับทักษะพื้นฐานก็น่าจะสำคัญมากๆ เป็นรากฐานเลยใช่ไหมคะ แน่นอนครับสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ อย่างเรื่อง passive income ที่ทุกคนอยากมีกันเนี่ย Alex Hormozi บอกว่า ก่อนจะไปคิดถึง passive income นะ ให้กลับมาโฟกัสที่การเพิ่มพลังให้ active income ของเราก่อน ทำยังไง ก็คือลงทุนในตัวเองนี่แหละ ลงทุนในทักษะใหม่ๆ ที่ตลาดต้องการมากๆ หรือลงทุนในเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเราได้ เขาเปรียบเทียบเหมือนคนกวาดหิมะ ที่ตอนแรกใช้พลั่ว พอมีเงินก็ไปซื้อเครื่องเป่าหิมะมาใช้ มันคือการสร้าง leverage หรือพลังทวีให้กับเวลาและแรงงานของเราเอง
อ๋อ คือทำให้ Active Income ของเรามันทรงพลังขึ้นก่อน Daniel Priestley เขาก็พูดถึงสิ่งที่เรียกว่า performance assets ด้วยใช่ไหมคะ สินทรัพย์ที่เราสร้างเองได้
ใช่ครับ พวกนี้คือสินทรัพย์ที่เราสร้างขึ้นมาได้เอง โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นมหาศาล เช่น ทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนังสือที่เราเขียน คอร์สออนไลน์ที่เราทำ หรือสื่อที่เราสร้าง เช่น ช่อง YouTube Podcast หรืออาจจะเป็นโค้ดโปรแกรมที่เราเขียน หรือฐานข้อมูลที่เราสร้างขึ้นมา สิ่งเหล่านี้พอสร้างเสร็จ มันสร้างรายได้ให้เราได้เรื่อยๆ ในระยะยาว
ดีจังเลยค่ะ แล้วเรื่องความมั่นใจล่ะคะ จะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง เห็นเขาพูดถึงสองทาง
ครับ ทางแรกคือความมั่นใจที่เกิดจากการทำซ้ำๆ repetition ทำจนเก่ง ทำจนเชี่ยวชาญ เราก็จะมั่นใจเอง อีกทางคือความมั่นใจที่เกิดจากการมีทางเลือกเยอะ abundance of options เช่น ถ้าเรามีลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะมาก เราก็จะไม่ต้องง้อลูกค้ารายใดรายหนึ่งเป็นพิเศษ เราจะมีพลังต่อรองมากขึ้น ก็จะมั่นใจมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจว่า ความหลงใหลแบบสุดๆ obsession กับการเตรียมตัวที่ดีเยี่ยม preparations อาจจะสำคัญกว่าประสบการณ์ด้วยซ้ำ จริงเหรอคะ
ใช่ครับ เขาที่แซนเชสบอกว่า ถ้าเราหมกมุ่นกับเรื่องนั้นมาก ๆ แบบรู้ลึกรู้จริง แล้วเราเตรียมตัวมาดีมากๆ มาก ๆ เราอาจจะเอาชนะคนที่มีประสบการณ์มา สิบ ปี แต่ไม่ได้ใส่ใจ หรือไม่ได้เตรียมตัวเท่าเราก็ได้นะ
ว้าว
และสุดท้ายไม่ว่าเราจะเลือกเดินเส้นทางไหน จะไปทำงานกับคนเก่งๆ หรือจะลุยสร้างเองคนเดียว จะเน้นสร้าง partnership หรือเน้นสร้างชื่อเสียง promotion สิ่งที่ต้องสร้างติดตัวไว้เสมอคือ เค เอ็น อาร์ ครับ knowledge ความรู้ที่เรามี network เครือข่ายคนรู้จัก และ reputation ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือ
เค เอ็น อาร์ ความรู้เครือข่ายชื่อเสียงจำไว้เลยค่ะ มาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ สมมุติว่าวันนี้เรามีเงินทุนเริ่มต้นต่างกัน มี พัน ดอลลาร์หมื่นดอลลาร์ หรือ แสน ดอลลาร์ ควรจะเริ่มทำอะไรดีคะ
อ่าคำถามนี้ดีมากครับสำหรับ พัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย Alex Hormozi แนะนำว่าเงินก้อนนี้มันน้อยไป อย่าเพิ่งใช้ ให้เก็บเงินไว้ก่อน แล้วเอาเวลาไปเรียนรู้ทักษะที่กำลังเป็นที่ต้องการมาก ๆ อย่างเช่น การใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยธุรกิจเล็ก ๆ พอมีทักษะแล้วก็ลองไปเสนอบริการให้ธุรกิจต่างๆ เช่น เสนอช่วยกระตุ้น email list ให้ โดยขอส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขายที่เพิ่มขึ้น แบบนี้คือเน้นใช้ทักษะไม่ได้ใช้เงินเลย
ประมาณ สามแสน กว่าบาทล่ะคะ
โคดี้เซนเชสเสนอไอเดียที่น่าสนใจว่าให้ลองเจาะเข้าไปในกลุ่ม private equity หรือ พี อี พวกกองทุนที่ซื้อขายกิจการนะครับ เสนอตัวเข้าไปช่วยหาดีลธุรกิจดีๆ ให้เขา deal sourcing เงิน หมื่น เหรียญเนี่ยอาจจะยังไม่พอซื้อธุรกิจเองหรอก แต่พอเป็นค่าใช้จ่าย ค่าเดินทางระหว่างที่เราไปวิ่งหาดีลให้ พี อี ได้ ซึ่งข้อดีคือเราจะได้เรียนรู้กระบวนการซื้อขายธุรกิจไปด้วย เป็นทักษะที่มีมูลค่าสูงมากๆในอนาคต
เป็นการใช้เงินเพื่อซื้อโอกาสเรียนรู้ทักษะราคาแพงนะคะ สุดท้ายถ้ามีแสนดอลลาร์หรือประมาณ สาม ล้านกว่าบาท ก้อนนี้ดูเยอะขึ้นมาหน่อย ควรทำยังไงดีคะ
เงินก้อนนี้อันตราย เพราะมันอาจจะทำให้เราประมาท คิดว่าตัวเองเก่ง ทำเองได้หมด เขาแนะนำว่าวิธีที่ดีที่สุดคือ ให้หา partner ที่มีประสบการณ์สูงมากๆ มี เค เอ็น อาร์ ครบเครื่อง อาจจะยกตัวอย่างโคดี้แซนเชสเองเลย แล้วเสนอตัวเข้าไปเป็น partner โดยเอาเงิน ร้อยเค เนี่ย ลงทุนแลกหุ้นส่วนหนึ่ง อาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เสนอใช้แรงงานของเรา Sweat Equity แลกกับหุ้นอีกส่วนหนึ่ง อาจจะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพื่อที่เราจะได้เข้าไปเรียนรู้งานอย่างใกล้ชิด ได้ใช้เครือข่ายใช้ชื่อเสียงของ partner คนนั้น มันคือการใช้เงินซื้อทางลัด ในการเรียนรู้และเติบโตที่เร็วที่สุดครับ ยอมรับว่าเรายังไม่เก่งพอ แล้วหาคนเก่งมาช่วย
โอ้โห เป็นมุมมองที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ฟังดูแล้วเงินทุนตั้งต้นอาจจะไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จเสมอไปนะคะ ที่สำคัญกว่าอาจจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ การรู้จักใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีอยู่ leverage ไม่ว่าจะเป็นทักษะเวลาหรือเงินทุน และการเลือกกลุ่มลูกค้า หรือหา partner ที่ใช่ ที่จะช่วยส่งเสริมเราได้
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือบทสรุปที่สำคัญมาก ๆ จากการพูดคุยของสุดยอดผู้ประกอบการทั้ง สาม คนนี้เลยครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกกันหลายประเด็นมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่การมองหาโอกาสทางธุรกิจที่ใช่ การตั้งราคาแบบมีกลยุทธ์ การสร้างตัวตน สร้างอิทธิพลในแบบที่ถูกต้อง การนำเสนอและปิดการขายอย่างมืออาชีพ ไปจนถึงวิธีคิดและทักษะพื้นฐานที่ต้องมีเลย
ใช่ครับ เป็นมุมมองเป็นกลยุทธ์ที่กลั่นมาจากประสบการณ์จริง ที่ผมว่ามีประโยชน์มาก ๆสำหรับทุกคนที่สนใจเรื่องธุรกิจนะครับ
มีคำถามหนึ่งที่ดิฉันฟังแล้วชอบมาก อยากจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดตามค่ะ คือจากที่เราคุยกันเยอะมากเรื่อง proof เรื่องการทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมหรือ do epic shit นะคะ ลองคิดดูสิคะว่ามีอะไรเล็กๆ ที่ถือว่ายอดเยี่ยมในแบบเรา ที่เราทุกคนสามารถลงมือทำได้เลยในสัปดาห์นี้ เพื่อเริ่มสร้าง proof หรือหลักฐานเล็กๆ ของตัวเองขึ้นมา แม้ว่าเราจะยังไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ตาม
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ กระตุ้นให้เกิดการลงมือทำจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟังแล้วก็ผ่านไป ก็หวังว่าแนวคิดต่างๆ ที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ลองนำไปใคร่ครวญลองไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ของแต่ละคนดูนะครับผม